สวัสดีจ้าสาว มื้อนี้ก็สิพาไปเอาหมาเนาะจ้ะเนาะ เอาหมาเพิ่นก็ฝากมาเอานำจ้า ถอยรถละตะก่อน จืด เตรียมตัวออกเดินทางได้ เพิ่นว่า สาม สอง หนึ่ง ไป นี่จ้ะ ตัดมาตอนที่เอาหมามาแล้วเนาะนี่ เพิ่นก็นั่งข้าง ตักไผตักมันเด้ พุ้น มาฮอดสามีเพิ่นว่าอยากกินอันแจ่วฮ้อน เพิ่นว่า ขี่รถไปเขียงเนื้อละจ้านี่ เขียงเนื้อร้านแรกปิดไป ร้านที่สองได้แล้วบาดนี้ กลับมาก็มาปลูกผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะ ผักบุ้งสู้ชีวิตของเฮานี่ล่ะ ต้นอ่อนผักบุ้งพุ้นเด้ ผักอีเลิศก็ปลูกข้างเฮือนนั่นล่ะจ้า กับตะไคร้ได้ข้างเฮือน ข่าก็ปลูกไว้กินเองจ้า กับข้าววันนี้ง่ายๆ สบายๆ เก็บมาล้างแล้วลืมคิดพ้อใบมะกรูด ได้กระทะน้อยเด้อจ้ะนี่ หม้อร้อน กินได้เด้อจ้ะเด้อ เห็นเพิ่นขายในติ๊กต็อกนั่นล่ะจ้านี่ หม้อก็เลยเอามาเฮ็ดแจ่วฮ้อนกินจ้า นี่ต้มฟดบึบบึบบึบ เลยคิดพ้อ เอาจุ่มเนื้อให้เบิ่ง หม้อร้อนแล้ว ลวกเนื้อได้เนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ทีแรกนั่งเบิ่งอยู่ว่ามันสิฮ้อนบ่ ฮ้อนง่ายบ่ นี่เนื้อฮ้อนเนาะจ้ะ ชิม กิน นี่ใส่ผักลงไปเต็มหม้อจ้ะ อันนี้หม้อนี้เฮากินกันสองคนเด้อจ้ะเด้อนี่ ใส่ผักลงไป เนื้อ พรึบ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  ปิดฝาไว้บาดนี้ นั่น หม้อฟดเดือดบึบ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  ผักอ่อนแล้วเราก็กิน